สวัสดีครับผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ก้าวไม้มงคลกาฝากของยูทรสิทธิ์ขอขอบคุณลูกค้านะครับที่ปิดกาฝากกฤษณานะฮะ นี่ นะครับได้ปิดลูกอมห้าลูกนะครับ นี่ จากยี่ ยี่สี่ลูกนะฮะก็จะเหลือสิบเก้าไหมนะครับ จะเหลือสิบเก้าลูกนะครับและลูกค้าอีกท่านหนึ่งก็กำลังคุยอยู่นะฮะคุณก้องลูกค้าเก่านะครับเนี่ยเดี๋ยวดูครับใครจะได้ไปบ้างเพราะหมดนี่ผมก็ไม่มีให้แล้วครับ พูดตรงๆเลยนะฮะหาให้ไม่ได้แล้ว นะครับนี่ได้เจอข้างบ้านเขามีไงก็เลยฟุกได้นะฮะไม่งั้นก็ไม่ได้หรอก นะครับ อ่ะ เชื่อหรือไม่เชื่อก็ใช้ดุลพินิจของท่านนะครับโอเคขอบพระคุณมากครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเลือกเจ้าของครับ ราคาไม่แพงฮะผมบอกได้เลยนะครับ นี่ ถ้าแพงลูกค้าคงไม่เอาเยอะขนาดนี้หรอกครับผมบอกได้เลยนะฮะขอขอบคุณมากครับท่านไหนชอบสนใจทักได้ครับก่อนที่จะหมดเหลือสิบเก้าลูกสุดท้ายแล้วครับ นี่ฮะขอบคุณครับ